โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะเก็บบรรยากาศของ WOC 5 ในรอบเก็บคะแนนของตี้บากิบิ๊กดักมาฝากนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมั่ง โดยผมจะเอามาให้ดูแค่ทีมละ1เกมนะครับ ที่ผมเจอนะ จะเป็นทีมที่น่าสนใจต่างๆนะ แค่ทีมละเกมเท่านั้น บางทีมคือจะเจอกันหลายรอบมาก อย่างเช่น ทีมของชิตังนะครับ ทีมพี่ชิตังนะ หรือทีมโรเจอร์ หรือทีมพ่อปาอย่างเงี้ยเจอกันบ่อยครับ แต่เราจะเก็บมาแค่เกมเดียวเนาะ โอเคก็ ไปดูกันเริ่มกันที่คลิปแรกก่อนนะ จะเป็นตี้ Jayler นะครับ นี่ตี้ Jayler ก็จะมีสมาชิกเป็น อาจจะไม่เห็นเนาะเพราะผมต้องเซ็นเซอร์ช่องแชทเนาะก็จะมี Jayler มีแฮมเบคอนอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เริ่มมาก็ เตรียมตัว buff นะครับ เราก็ buff นะ แล้วก็วิ่งตามบาทไปนะครับ โดยแผนหลักคือผมจะอยู่กับบาทนะ เน้นตั้งโซนกับบาทเป็นหลัก สู้กันไปนะครับ อันนี้ก็คือในปาร์ตี้ประเมินกันแล้วว่าเราสามารถเล่นเสียงได้นิดหน่อยนะ ก็เลยค่อนข้างจะวิ่งกันไปแบบกระจัดกระจายนิดนึง จะเห็นได้ว่า Jayler จะยิงจาก ทางซ้ายนะ ผมก็จะวิ่งไปดูนิดหน่อยว่าเอ๊ะใครยิงอยู่วะ เขาก็พยายามเก็บอย่างอื่นไปก่อนนะ คนในปาร์ตี้ก็ทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะครับ อาจจะพากอะไรไม่ได้มากนะ เพราะว่าอันนี้ผมเป็นส่วนประกอบเล็กๆในปาร์ตี้นี้นะครับ แค่มาเล่นพระหลักให้เขาเฉยๆนะ ตัวก็ไม่ใช่ตัวผมนะครับ บอกไว้ก่อน ก็จบไปนะ อันนี้ก็ ค่อนข้างสบายแหละครับค่อนข้างสบาย ไปต่อ อันนี้จะเป็นตี้ Miyamiya นะ Miyamiya ตังตังนะครับ ก็ตี้นี้ก็วิสาดแรงนะ ต้องระวังไปที่วิสาดนะ เราจะต้องระวังไปที่วิสาด ไนท์เขาก็วิ่งเข้ามาเปิดก่อนนะ ผมก็ยืนอยู่ข้างหลังนะครับ ยืนโซนไว้ข้างหลัง บิงกี้โดนไนท์ไล่แต่หันไปเปิดฟรีชั่นยิงพระก่อนเลยนะ น่าจะใช่ แล้วก็ยิง Miyamiya ต่อ ตัวบิงกี้ก็ค่อนข้างแรงครับ ถ้าเกิดได้จ่ายนะ ถ้าได้จ่ายค่อนข้างแรงมาก ปัญหาจะเป็นตอนที่โดนลุมกระทืบซะมากกว่า ก็ต่อสู้ยื้อยุดกันไปนะครับ เปิดโซน เล่นกันตามสูตร ผมก็ค่อยๆเล่นไปตามภาษาพระตัวหนึ่งนะครับ ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย เห็นใครเลื่อนรถก็เดินไป carry มั่งอะไรมั่ง โอเปอร์ ให้วิเก่งๆ มุมพระมันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะ เพราะผมขยับมากไม่ได้นะครับ ไม่สามารถขยับเยอะได้นะ นี้เขาชุบหมูขึ้นมานะ ยื้ออีกรอบนึง นี่ผมก็โอเปอร์สู้ไป ตอนนี้เหลือแค่พระกับเหลือแค่พระแล้วนะครับกำลังจะบอกว่าเหลือพระกับไนท์ไปแล้วนะ ก็เหลือแค่พระนะครับพระเขาพยายามวิ่งนะ ผมก็พยายามโอเปอร์ให้ถึงที่สุดนะครับ แว้นจะได้แรงๆนะ พอแว้นแรงๆจะได้ไม่มีปัญหาผมก็พยายามดิ้นรนโอเปอร์ถึงที่สุดเขาก็ถือว่าวิ่งยื้อเวลาได้ดีนะครับพระถึกมากนะ ไม่รู้เขายอมหรืออะไรนะเห็นเขาหยุดวิ่งไปเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับตี้ Miyamiya ต่ออันนี้จะเป็นตี้ของ Caremee นะครับตี้หมอแคร์กับ คุณเรนนี่เนาะ ก็จะเป็น sniper เหมือนกันนะครับ มี sniper ทั้งคู่นะเปิด precision จ่าย damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ตัวหมอแคร์เป็น Knight Key ค่อนข้างโหดเนาะ แล้วมี Rogue ด้วยนะ ก็ผมก็มีหน้าที่เปิดโอเปอร์นะครับแล้วก็ เล่นตามเท่าที่จะเล่นได้นะ เนี่ยเขาก็สู้กันนัวเนียเลยผมดูไม่รู้เลยใครเป็นใครซัดกันอยู่ตรงไหน เนี่ยหมอแคร์ก็ยืนสับบิงกี้อยู่นะครับแต่บิงกี้ยิงคนอื่นดูดเลือดทันนะ เนี่ยกด Dark Flame Sword วิ่งไล่สับ แล้วก็โดนไล่ไปนะครับ อันนี้กระบวนเริ่มแตกนะเริ่มเดินกันมั่วซั่วแล้วทีมผมเริ่มแบบว่าต่างคนก็ต่างไปเดินไล่เก็บ damage กันนะ ผมก็พยายามยืนให้กลางที่สุดนะครับแล้วก็โอเปอร์ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เขาก็เหลือแค่2คนแล้วครับเหลือคนเดียวแล้วเหลือแค่เสกแล้วเสกไม่เดินแล้ว โอเค ต่อไป เนี่ยนี่ต้องรีบข้าม ก็ ตี้นี้เป็นตี้ส่งซ่าเนาะ เป็นผมรู้จักแค่ส่งซ่าครับผมไม่ค่อยรู้จักคนเยอะก็ต้องขอโทษด้วยนะ ผมรู้จักแค่ส่งซ่านะ คือผมรู้จักคนน้อยอ่ะบางทีเขาก็เปลี่ยนชื่อกันผมก็จำไม่ได้นะ นี่ครับโอเปอร์ก่อนเลยนะเปิดงาน เลยก็โอเปอร์แล้วก็ตั้งโซนนะผมก็ตั้งโซนอยู่นะ ก็ไนท์เขาเลือดหล่นค่อนข้างไวนะครับ เลือดหล่นค่อนข้างไว อารูน่าอยู่ๆก็วิ่งไปเก็บวิได้เฉยเลยนะครับหลออารูน่าวิ่งไปเก็บวิ แล้วก็โดนชุบขึ้นมาวิ่งไล่กันใหม่นะ โดยมีอิมมี่เนี่ยพยายามปั่นป่วนอยู่นะ อิมมี่เป็นแดนเซอร์ถึกอยู่ พยายามมาปั่นป่วนอยู่ อยู่ๆเลือดเขาก็หล่นกันแบบหนักมากนะน่าจะโดน chain นะครับเลือดหล่นกันหมด เสียกระบวนไปนิดนึงแล้วก็กลับมาสู้ใหม่นะ บิงกี้ก็ยิงเอมมี่ตายไปนะครับ2ชีวิตรวด พระตายนะ ตายกันล้มกันไม่หยุดนะครับเพราะว่าพอเริ่มติดวีแล้วมันจะจ่าย damage ไม่ทันนะ จบไปแบบ ไม่มีอะไรมากนะครับจบไปแบบค่อนข้างเร็วนะ ตี้นี้เดี๋ยวผมดูไม่ทันนะแป๊บนึงตี้นี้คือตี้ TheBoy นะ จะมี TheBoy กับ ถ้าจำไม่ผิดคือชื่อ Dark Girl ป่ะ ประมาณนี้นะ TheBoy กับ Dark Girl ก็ TheBoy เป็นสไตล์นกที่ก็แรงเหมือนกันครับ สไนนกเหมือนจะมีกันอยู่มีพี่เรนนี่มีบิงกี้ก็มี TheBoy นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็สู้กันเลยนะก็ยิงซัดกันเลยอันนี้ก็เหมือนเปิด damage แรกกันเลยครับ ผมก็โอเปอร์ช่วย ถ้าใครสังเกตถึงตอนนี้มันจะเริ่มมีเอฟเฟกต์แล้วนะเพราะวันแรกๆอะผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ผมลองเล่นแบบปิดเอฟเฟกต์ดูก่อนอันนี้ผมลองเปิดเอฟเฟกต์มาน้อยๆดูนะว่า มันจะทำให้ผมแบบ มองไม่เห็นหรือเปล่าทำให้ผมเล่นแย่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถ้าเปิดเอฟเฟกต์แบบไม่ได้เยอะมากก็พอเล่นได้นะผมจะได้หาวงแดงเจอนะวงแดงอยู่ไหน อันนี้ก็คือยิงกด ไปเรื่อยๆ หลักๆก็จะโดนบิงกี้ไล่ยิงนะครับ เพราะว่าระยะไกลแล้วก็ damage แรงนะ อันนี้ผมก็พยายามตัด heal นะพยายามไปตัดไม่ให้เขาดูดเลือดได้ แต่ก็หาจังหวะไม่ค่อยทันหรอกครับบอกตรงว่าแสบตานะ มองหาไม่ค่อยเจอว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหนชีวิต ผมตัดฮิวใส่พายเนี่ยมันจิ้มยากนะผมพยายามจิ้มแม่งจิ้มยาก ก็พระเขาค่อนข้างอึดนะ นี่ก็เรียบร้อย จบไป damage ปิงกี้แรงสุดนะ 43% นะ เท่าไหร่อ่ะ 1,800 ล้าน อันนี้จะโหดแล้วอันนี้คือตี้พ่อปลานะครับตี้เนี่ยคือตี้พ่อปลานะ ก็ทุกคนหวาดหวั่นนะครับเห็นตี้พ่อปลาทุกคนหวาดหวั่นก็พยายามตั้งโซนไม่ไปสู้นะ รอรับอย่างเดียวรอรับลึกนะ เรียกได้ว่าเป็นแผนแบบ แผนเต่า เน้นเกมรับหรือจะเรียกว่ารอโดนก็ได้นะ แล้วก็ยื้อไว้นะแล้วก็โดน Knight ทะลวงเข้ามานะผมมองชื่อไม่ชัดนะ มี Knight ทะลวงเข้ามาแล้วก็มี Rogue มายิงจ่าย damage ฟรีจากด้านซ้ายนะครับ ซึ่งยิงผมแรงจัดแรงมาก ผมโดนยิงจะเป็นลมแล้วผมโดนเสกจับไม่หยุด แล้วเสกก็ย้ายแล้วนะจากจับผมเขาย้ายไปจับคนอื่นแทน คือสู้ยากมากครับ บอกเลยว่าสู้ยากมากจะเห็นว่าพวกผมนี่เลือดลดกันแบบว่า เป็นน้ำ ไหลไม่หยุด ตายแล้วตายอีกเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิด ทีนี้ผมก็ตัดสินใจวิ่งใครอยู่ก็อยู่ขอวนรอบนึง เดี๋ยวมาใหม่ แล้วก็โดนจับนะ ตาม step นะ นี่ผมพยายามเปลี่ยน Moonlight มาช่วยนะแม่งก็เหมือนไม่รอดนะเหมือนจะโดน dispel ของ Moonlight ออกไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ก็พยายามยื้อทุกทางอะ จะลองสู้แต่จริงๆมันสู้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดถึงตรงเนี้ยทำยังไงมันก็พลิกสถานการณ์ไม่ได้แล้วนะเพราะติดวีกันยับเลย line up ก็คือไม่มี Bard ด้วยนะครับเพราะว่าเคยเล่น line up ที่มี Bard ไปแล้วนะก็แพ้ตลอดอะเจอพี่ปาก็คือแพ้ทุกรอบนะ กดชุบหมู่กดนู่นกดนี่นะยื้อทุกอย่างนะต้านไว้ได้แค่ประมาณสักเนี่ยนาทีกว่านะ เนี่ยแล้วผมก็โดนจับนะ โดนจับโดนเดดบอลก็โดนลุมกระทืบนะ แล้วก็แตก ก็คือแตก ไม่ไหวนะครับ จะเห็นว่าจ่าย damage ก็ไม่ค่อยไหว damage น้อยมากอันนี้จะเป็นตี้โซแลมเนาะจะเป็นตี้ของคุณโซแลมนะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะ ก็เป็นตี้ที่ผมคาดหวังว่าจะเจอมากนะ เพราะว่า เจอกันครั้งเดียวเนาะแบบพยายามจะแบบอยากลองเล่นกับเขาดูเราจะได้รู้ว่าเราไหวไม่ไหวอะไรยังไงนะ คือตี้บนๆเราก็อยากเจอทุกตี้แหละครับเราจะได้รู้ว่าเราสู้ตี้ไหนได้เราสู้ตี้ไหนไม่ได้นะจะได้แบบเตรียมตัวเตรียมใจไว้ แล้วก็เล่นเล่นกับหลายๆคนก็สนุกกว่านะ ให้เจอพี่ปาบ่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกันเหนื่อย เหนื่อยจิตเหนื่อยใจนะ อันนี้ก็ จะเห็นว่าคุณโซแลมโดนบิงกี้ยิงแตกไปเลยนะเปิด ulti ยิง แตกไปเลยแล้วก็มันดูจบค่อนข้างไวอ่ะเพราะว่าพระเขาโดนกดด้วยนะ พระเขาโดน damage กดมันชุบลำบากหรือแบบชุบขึ้นมาก็จะโดนกดติดวีเพราะมันกระบวนมันเสียครับ เวลาจำนวนคนเสียเปรียบกระบวนมันจะเสียนะก็เลยจบเร็วเลยแมตช์นี้ ไม่ได้คาดคิดว่าจะเป็นแบบนี้นะเขาทางคุณ Zolam อาจจะแบบจังหวะเขาอาจจะผิดพลาดอะไรนิดหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นคู่ที่สูสีที่สุดแล้วที่ผมกดเจอนะก็คือทีมของพี่ชิตังกับ ทีมผมเนาะ เป็นแบบกดเจอแล้วสูสีที่สุดแล้ว โดยพี่ชิตังเขาเปลี่ยนกลับเป็นซุปโนแล้วนะ พอเปลี่ยนกลับเป็นซุปโนแล้วทรงพลังกว่าตอนเป็นนินจาเยอะเลยนะครับบอกเลย ก็เขาจะเล่นเป็นพระ2นะพระ2พารา1ไนท์เผา1แล้วก็ จะเป็นพี่ชิตังเนาะ พระจะเป็นคาทาโร่ตัวหนึ่งนะครับคาทาโร่ของคุณฝุ่นนะแล้วก็ เป็นสมุดของคุณโดฟรานะ ผมก็พยายามอยู่ในโซนนะ เพราะว่าแรงจัด พยายามกาง safety ไว้ผมพยายามตั้งโซนเนี่ย เขาก็ไม่เล่นนะต่างคนต่างไม่เล่นจะบอกว่าเจอกันบ่อยมากนะครับตี้ผมกับตี้พี่ชีตังเนี่ยเจอกันบ่อยมากสู้กันบ่อยมาก จะเห็นว่าเลือดหลอดลูน่านี่ยวบแบบยวบเลยอะ หล่นแบบ ยวบอะ อันนี้ก็คือขยับโซนขึ้นมาตรงกลางนะหลอดลูน่าตายนะผมก็วิ่งไปชุบนะพี่บอมโดน damage อันรุนแรงแตกไปนะครับ กระโดดถอยออกมา แล้วก็วิ่งกลับเข้าไปกดพระใหม่นะ จะเห็นได้ว่าเลือดเขายวบเร็วมากเหมือนกันนะพี่บอมอะ ถ้าลองสังเกตดูเลือดพี่บอมจะยวบค่อนข้างเร็วนะไอ้ตรงกลางจอก็ล่อกันวุ่นวายนะ พี่บอมกระโดดกลับเข้าไปไล่พระใหม่นะครับแล้วก็โดนทีเดียวตุ้มเกือบตาย แต่ไม่ตายนะครับรอดมาได้ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บตาย ด้วยพลังแห่ง ซูเปอร์โนวิดพิชิตังนะครับ แหก แล้วก็ตายซ้ำอีกอันนี้คือ weak หนักแล้วนะ อันนี้คือ weak หนักแล้วเขาก็ไม่ไหวแล้ว ผมก็ไปชุบกลับขึ้นมาอันนี้ก็คือต้องมาแบบเล่นแผนเต่าเข้าโซนกันแล้วไม่ไหวจะเห็นว่าเลือดยวบกันไม่หยุดนะ มี บิงกี้แอบไปยิง คุณฝุ่นตายไปทีนึงนะ ตอนนี้ก็ใส่กันนัวแล้ว ใส่กันนัวจัด ทางโบเคนก็พยายามยืนค้ำให้อยู่ตลอดนะครับเขาก็พยายามมายืนค้ำอยู่ตลอดนะ พอเลือดเขาลดถึงจุดหนึ่งเขาก็หนีนะกดพุ่งหนีเขาก็หนีทันอ่ะตามไม่ไหวอ่ะ อันนี้ก็คือไม่รู้ท่าไหนเหมือนพี่ชิตังจะเหมือนโดนแบบว่าหันไปเชนใส่แล้วก็ทาพล็อกพอดีมั้งก็เลยตายเลย อันนี้ฝุ่นตายค่อนข้างหลายตัวแล้วน่าจะวีคแล้ว แต่พวกผมก็ไม่กล้าออกนะ อยู่รอก่อนนะแผนเต่านะอันนี้ผมเตรียม rune ขึ้นมารอกดแล้วนะแบบเตรียมหน้า rune ขึ้นมาแล้ว เตรียมตัวที่จะกดแล้ว อันนี้กด rune แล้ว กด rune เพื่อสู้นะครับในจังหวะสุดท้ายนะ พี่ชิตั้งเขาก็โดนทนายสอยแต่ก็วินวอลหลบทันนะ เบรกก็ตายนะครับเบรกโดนนู่นโดนนี่โดนซ้ำไม่หยุดเลยนะน่าจะติดหลาย week แล้ว คุณฝุ่นก็ตายซ้ำอีกนะอันนี้น่าจะหลาย week จัดเลย นี่ buff มาแล้วนะครับ การินฮอนนะครับมาแล้ว เดี๋ยวจะชุบกันไม่ได้แล้วนะผมก็พยายามยื้อนะกดโอเปอร์กดชุบหมู่เพื่อแบบเสริมความถึกแล้วนะ เน้นเสริมความถึกแล้วแล้วก็พยายามโอเปอร์เรื่อยๆแล้วเราต้องตั้งโซนตลอดนะ นี่คุณโบเคนก็ตายไปนะ แล้วอยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราก็ตายกันหมดเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ก็จบไปนะจะบอกว่าตึงมากนะครับสู้กับตี้ของพี่ชิตังเนี่ยไม่ชัวร์เลยนะครับว่าจะชนะหรือจะแพ้เวลาเจอกันนะ อยู่ที่จังหวะเลยนะเพราะต่างคนต่างตายกันได้ อันนี้ก็จะเป็นเจอกับ น่าจะตี้คุณ MacJ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตี้คุณ MacJ เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับวิ่งมาตั้งโซนก่อนอันนี้เลือกที่จะตั้งโซนตรงกลางเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าเราได้เปรียบนะพอเรารู้สึกว่าเราได้เปรียบเราก็ตั้งโซนขยับเข้าไปใกล้ๆเลยนะตั้งโซนไกลๆตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าจะได้ปิดเกมได้ไวนะครับจะได้ไปกดต่อเก็บแต้มนะ ก็เหมือน damage จะค่อนข้างห่างกันครับ ก็เลย จบเร็วจีเลย แล้วก็ต่อไปเป็นตี้โรเจอร์นะครับ ตี้แชมป์ซีซั่นที่แล้วนะครับ มันจะมีเกมที่ผมยุ่ยี่กว่านี้อีกนะแต่ผมไม่ได้อัดไว้มันเป็นเกมแรกของวันสุดท้ายลืมอัดเกมแรกลืมอัด อันนี้ก็ของวันสุดท้ายเหมือนกันครับแต่เป็นเกมอื่นละ เดี๋ยวดูนะว่าเป็นไง ชนกับตี้แชมป์นะครับ ตัดสินใจตั้งโซนที่บ้านเลยครับไม่คิดจะออกไปเลยเพราะแบบเคยออกไปหลายทีแล้วแตก นะแต่อยู่ในบ้านก็แตกเหมือนเดิมนะ โดนลุมกระทืบ แบบ เขาสาด skill เข้ามาแบบยับยับอะ ไม่ไหวเลยนะครับป๊อกนาจ้ายืนฟรีอยู่กลาง map ก็แบบทำอะไรไม่ได้เพราะมันฆ่าไม่ได้อยู่แล้วอะ เตะเขาก็ยืนแบบใส่นู่นใส่นี่ยับเลย จะเห็นได้ว่าเลือดทางฝั่งโรเจอร์นี่แทบไม่ลดเลยนะ คือสู้ยากเลยครับโดนกดยับเลย ตายแล้วตายอีกผมก็พยายามยื้อทุกทางนะ เนี่ยเมื่อกี้ผมกดชุบหมู่จะเต็มอยู่แล้วผมโดนนู่นโดนนี่พอดีเนี่ย ไม่ได้ชุบไม่ได้ พยายามยื้อทุกทางนะครับ แบบไม่ยอมแพ้สู้จนถึงที่สุดอะ แต่ก็ไม่ไหวอะ ตายอยู่ดีนะ โอเคอันนี้จะเป็น ไฮไลท์ละจะเป็นแบบไม่ใช่ไฮไลท์ ควันหลงแล้วกันควันหลงปิดท้าย เนี่ยผมย้อนกลับก่อนหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้นะ อันนี้ผมจะไม่พากนะครับเป็นควันหลงปิดท้ายเนาะ ก่อนอื่นก็เราจะปิดกันด้วยคลิปต่อไปนะครับแล้วผมจะไม่พูดแล้วแล้วก็จะตัดคลิปจบไปเลยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือคลิปวิดีโอหน้าเนาะ ขอบคุณครับ เฮ้ย1-1 ดิ
หนึ่งหนึ่งดิ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไปเอาไงท้าพี่ไป1-1วะเนี่ยเย็ดเก้แล้วดู คนนั้นที่ยังจริงเลย
<laughs>
Oh.
The fuck?
ไปพี่ไปลุย เออเออไงไง ไงไงโอ้โหสุดจริงว่ะ
โอ้โห ช็อต
ไง
โอ้โห
ตายห่าหมดจริงว่ะ
ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไง ไงไงอะ ไงอะเฮ้ยมันแพ้แล้วป่ะบังมัน
Why you guys bully?
ชุบมาแล้วอ่ะ ไปพี่ค่า
You said one on one.
Oh.
เดี๋ยวคำไฟวัน
You see, you said one on five.
ไงพี่ไปโชว์เดี่ยวไปพี่เออ
อย่างเถื่อน
ต้องพิมพ์แล้วพี่ไปต้องพิมพ์แล้วพี่ไปต้อง พิมพ์แล้ว
เหี้ย เหี้ยพี่ไป
ให้แปะชนะเยอะ
โอ้โห
ของจริงว่ะ